ขอความเมื่อกี้บอกว่าเมื่อก่อนนี้เคยใช้ยี่ห้ออื่นเป็นไง
เคยใช้ยี่ห้ออื่นมันก็ไง ออกแต่มันไม่สม่ำเสมอ ใบมันก็ออกมา แต่ว่ามันไม่เต็มอ่ะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันออกมาแค่สองใบหรือสามใบแล้วหยุดอ่า แต่พอมาลองใช้แบล็คแคทดู มันออกมาเสมอทั้งแปลงออกต้น รดน้ำก็ไม่ต้องไม่ได้เยอะเกินไปแล้วรดปกติฝนตกมั่งอะไรบ้างก็ยอดมันต่อเนื่อง สวย แล้วออกมาปกติถ้าว่าใช้ยาตัวอื่นมันก็ไง ไม่ได้โจมตีเขาแต่ มันออกมานะครับ แต่มันไม่ได้ใบมันไม่ใหญ่ มันต้องไปขยายใบอีกครั้งหนึ่งต้องใส่ไอ้ตัวนู้นอีกทีใส่ตัวนี้อีกทีหนึ่งฮอร์โมนมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย แต่พอใช้ไปแค่ตัวเดียวมันจบเลย สวยมาก
อันนี้ยืนยันได้เพราะเป็นคน
ใบโต ฉีดเองทำเอง
มาตลอดเลย
อยู่ในนี้ <laughs> ทุกวันอยู่กับต้นทุเรียนทุกวันเลยก็ฉีดเองทำเองตลอดเลยห้าปีแล้ว
ค่ะ
มามาเจอแม่แคทไม่แค่ไม่กี่เดือนสวยมาก
ยอมรับด้วยใจเลยนะคะ
<laughs> ยอมรับเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ